มีดที่ว่าคมอ่ะยังสู้คารมปากคนไม่ได้ รอยแผลที่เกิดจากมีดกรีดสักร้อยครั้งพันครั้ง มันก็สามารถรักษาเยียวยาให้หายขาดได้ แต่รอยแผลที่เกิดจากลมปากของคนที่มันฝังลึกเข้าไปในจิตใจ บางทีมันก็ยากที่จะเยียวยารักษาให้หายขาดได้ คำพูดอ่ะเราสามารถพูดให้คนหลงก็สามารถพูดได้ พูดให้คนเกลียดเราก็สามารถพูดได้ หรือบางคำพูด เราก็สามารถทำให้คนดีๆ เขาทะเลาะกันหรือเกลียดกันได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก่อนที่จะพูดอะไรควรที่จะคิดให้ดีๆก่อนที่จะพูด เพราะทุกคำพูดที่พูดออกไป มันไม่สามารถขอคืนหรือย้อนกลับมาได้ บางคำพูดที่เราพูดไปอาจจะบ่งบอกนิสัย หรือลักษณะตัวตนของคนพูดได้อย่างชัดเจน